เฮ้ย ได้ลงมาจาก ข้างบนเฮ้ย เล่นซะแล้ว
และนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมตามหาโดรนที่ตกอยู่กลางป่าห้วยตองเพียงลำพัง
บันเทิงแล้วนะครับนี่ไม่ใช่คอนเทนต์แต่อย่างใดตอนนี้ผมอยู่ที่ สะพานห้วยตองนะครับ กำลังจะเอาโดรนขึ้น โดรนร่วงครับอยู่ด้านหลังผม เล่นซะแล้วไปได้ปะเนี่ยมันเป็นร่องน้ำอ่ะเพื่อนๆลองหาทางขึ้นดีๆก่อน ตามไป โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยวะ จับพลาดคือลื่นเลยนะครับเพื่อนๆบรรยากาศเงียบมาก ไปทางนี้
เพื่อนๆเชื่อไหมว่าระหว่างที่ผมเดินเข้าป่าเนี่ยเสียงในหัวแม่งก็เริ่มถามผมว่าถ้ากูเจอบางอย่างที่ไม่ควรเจอล่ะหรือกูหลงป่าแล้วถ้ากูตกเขาล่ะกูจะขอความช่วยเหลือได้ยังไงสัญญาณโทรศัพท์แม่งก็ไม่มีทุกอย่างแม่งถูกเดิมพันเอาไว้ตั้งแต่ผมตัดสินใจผมยังคิดกับตัวเองว่ากูคิดผิดหรือเปล่าวะที่เอาตัวเองมาเสี่ยงกับอันตรายแบบนี้
เดี๋ยว ผมใช้มีดที่ พี่เขาให้มานะครับ ทำเป็นรอยทางเดิน แล้วก็ ใช้เท้าเสียบเข้าไปเพราะว่า ถ้าไม่ใช้แบบนี้ ผมตกแน่ ลงรอยเดิมต้องจำรอยเดิมให้ได้ สูงมากครับ
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
เจอแล้วนะครับโดรน หัก แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ พอผมหาโดรนเจอ กล้องผมหาย
ผมตามหากล้องครึ่งชั่วโมงกว่าจะเจอทั้งๆที่มันก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่ผมรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างบังตาผมอยู่
ทีนี้ก็คือลงจากตรงเนี้ย สไลด์ลงมาจากข้างบนเฮ้ย สภาพก็อย่างที่เห็นครับ ชีวิตอินฟูแม่งไม่ง่ายเลย ผมต้องหาต้นไม้แบบเนี้ยเพื่อที่จะ สไลด์ลง ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับเพื่อนแค่ถ่ายไว้เป็นประสบการณ์ว่าครั้งหน้าอย่าประมาทเรื่องการบินโดรนอีกเล็งไปที่ต้นไม้ต้นนั้นครับ ก่อนอื่นต้อง ยื่นมีดไปด้านหน้านะ เดี๋ยวแม่งแทงตัวเอง เฮ้ย เฮียพอดีเป๊ะเลย โอ้
จังหวะนี้ผมคิดในใจตกชัวร์ๆถ้าไม่ได้มีดเล่มนี้ช่วยไว้อะ
เฮ้ย กูมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ยเฮ้ย หลังจากนี้เอาไปดีกว่าอยากเดินป่ายังไงล่ะมึงไอโอชิบหายได้เดินสมใจเลยไหมล่ะ
และแล้วผมก็ออกมาได้เหตุการณ์นี้มันสอนให้ผมรู้ว่าบางอย่างมันก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อและบางครั้งมันอาจจะทำให้เรานั้นเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงการที่เราออกเดินทางเพียงลำพังแม่งต้องมีสติระมัดระวังและรอบคอบอยู่เสมอถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกตอนจบของเรื่องมันอาจจะไม่แฮปปี้เหมือนวันนี้ก็ได้